สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งทั้งสองคนก็มาพบกัน ในขณะที่เด็กผู้ชายก็มีลูกแก้ว10 เม็ดมาเล่น ส่วนเด็กผู้หญิงก็มีทอฟฟี่ช็อกโกแลต10 เม็ดมากินเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนก็อยากได้ของที่แต่ละคนมีเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกัน เด็กผู้ชายก็ให้ลูกแก้ว10 เม็ดที่ตัวเองมี ส่วนเด็กผู้หญิงก็ให้ทอฟฟี่ช็อกโกแลตที่ตัวเองมีทั้งหมด10 เม็ดให้แก่เด็กผู้ชายด้วยเช่นเดียวกัน เวลาตอนเย็นเวลาที่เด็กผู้หญิงได้กลับไปที่บ้านก็มีความสุขกับลูกแก้วที่ตัวเองได้แลกมากับเด็กผู้ชาย เอามาส่องไฟเล่น เอาไปประดับประดาบ้าน เอาไปใส่ไว้ในตู้ปลาเพื่อสร้างสีสันและก็สวยงาม ตรงกันข้ามเด็กผู้ชายเมื่อกลับไปบ้าน เขาก็ไม่มีความสุข แล้วก็เกิดความหวาดระแวง เพราะตัวเขาเองนั้นแท้จริงมีลูกแก้วทั้งหมด11 เม็ด เขาได้เก็บเม็ดที่11 เป็นเม็ดที่สวยงาม เป็นเม็ดที่เขารักไว้กับตัวเอง แล้วก็ให้ลูกแก้วเพียงแค่10 เม็ดเป็นการแลกเปลี่ยน ความทุกข์ใจที่เขามีทำให้เขาไม่สบายใจ และกลางคืนก็นอนไม่หลับ ตอนเช้าเด็กผู้ชายคนนี้ก็ตื่นตั้งแต่เช้า และไปหาเด็กผู้หญิง แล้วก็สารภาพความจริง พร้อมกับมอบลูกแก้วลูกที่11 ให้กับ เด็กผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนเขาไป ทำให้เขาได้มีความสุข แล้วก็มีความสบายใจ พี่น้องครับที่ใดที่มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ที่นั่นจะปราศจากความหวาดระแวง ความจริงใจก็คือการพูดในสิ่งที่เป็นความจริง พูดในสิ่งที่เป็นความถูกต้อง ความจริงใจคือการรักษาสิ่งที่ได้พูดไป ความจริงใจคือการทำความดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น และสุดท้ายความจริงใจก็คือการกล้ายอมรับความผิด กล้าเข้าไปขอโทษ กล้าที่จะไปสารภาพความจริง ดังพระวรสารของนบุญมัทธิว บทที่ 7 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ว่า ท่านต้องการให้ผู้อื่นทำกับท่านอย่างไร ก็จงทำกับผู้อื่นอย่างนั้นเถิด ขอพระเจ้าอวยพร